อ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมแสดงการทำงานของ loop ใน สาม แบบนะคะ ก็คือ for while และ do while โดยการที่ครูจะเอาคำสั่งอื่นๆนะเข้ามาแทรกนะคะ ไม่ใช่แค่ให้เราเห็นแค่ for while do while ธรรมดาละนะ จะเป็นการ mix มาแล้วนะคะ ทีนี้โปรแกรมมันทำงานยังไงนะคะ ในแต่ละช่องนะ ก็คือเราจะทำการสุ่มตัวเลขออกมา ห้า ตัวนะคะ ห้า ตัว ห้า ชุดนั่นเองนะคะ ทีนี้พอมันสุ่มออกมา ห้า ชุดแล้ว เราจะหาผลรวมของทั้ง ห้า ชุดนั้นนะคะ เอามาแสดงออกมาเป็นผลลัพธ์อยู่ในช่องตรงสีส้มตัวนี้นะ ผลลัพธ์ ห้า ตัวนั้นจะมาแสดงบน list text box ที่อยู่หน้าจอขาวๆของเราตรงนี้นะคะ ทุกอย่างเกิดจากการกดปุ่มกดปุ่มสุ่มของใครของมันนะคำสั่งใครคำสั่งมันนะคะ เพื่อที่ได้เห็นว่าเอ้ยมันสามารถทำและประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดทั้งสามแบบนั่นเองนะลูก อ่ะ ทีนี้มันทำงานยังไงนะคะ เราลองกดสุ่มนะคะ เราจะได้ตัวเลขมาทั้งหมด ห้ารอบด้วยกันนะคะ ตัวเลข ห้ารอบก็จะได้มา ห้า แถวนั่นเอง แล้วก็หาผลรวม while ก็จะได้ตัวเลขออกมา ห้ารอบนะคะ แล้วก็หาผลรวม รวมถึง do while ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เขากำหนดตัวเลขไว้ประมาณที่อ๋อศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ แล้วมันก็จะสุ่มออกมาในแต่ละรอบที่เรากดปุ่มเนี่ย ก็จะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ตอนนี้มันยังถือว่าเป็นโปรแกรมที่ยังไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ แค่ทำมาเพื่อให้เราเปรียบเปรียบเทียบให้เห็นเฉยๆนะคะ มันสามารถเอาไปประยุกต์ต่อได้อีก ถ้าหนูมองเห็นแล้ว เอ้ย มีไอเดียปิ๊งขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย หนูสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ ว่า เอ้ย หนูเห็นออกมาแล้วสุ่มห้าตัวจะไปทำอะไรต่อได้ดี ก็สามารถเอาไปเขียนต่อ เพิ่ม เพื่อให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาลองเขียนกัน อ่ะ ทีนี้ครูออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มี for while do while แต่ตัวนี้ก็คือ list text box หนึ่ง สอง และสามนะคะ ก็ตาม step เรียงไปครูใช้ group box เอามาจัดเนาะให้มันดูเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ เพราะว่าเวลายกก็จะไปเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น label ปกติธรรมดา ก็เรียงไปหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็สามก็จะรอมาแสดงผลรวมของแต่ละลูปนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำ โปรแกรมเขาบอกเราว่าเขาจะสุ่มตัวเลขออกมา ห้า ชุดนะคะ หรือพูดง่ายๆคือ ห้า รอบนั่นเองนะ ดังนั้นเราควรจะต้องวางตรงไหนก่อน ถูกปะเราควรจะต้องให้มันวนรอบก่อน ถูกไหม มันถึงจะสุ่มตัวเลขออกมาได้ เข้าไปหนึ่งรอบ สุ่มตัวเลขออกมาหนึ่งตัว หนึ่งชุด เข้าไปรอบสองก็สุ่มออกมาอีกชุดหนึ่งนะคะ จนครบห้าชุด ดังนั้นเราต้องเขียนลูปก่อน ถูกไหม นี่คือการวางแผนเนาะ นะคะ ดังนั้นเราเขียนลูปออกมาแล้ว ค่อยไปใส่การสุ่มค่าตัวเลข ให้มันสุ่มออกมา เสร็จแล้วให้มันทำการรวม ผลรวมของมันในแต่ละรอบ ดังนั้นทุกอย่างต้องอยู่ในอะไร อยู่ในลูปนั่นเอง ถูกไหม แล้วพอมันมันทำงานเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ค่อยเอาค่าตรงนั้นมาแสดงผลก็ต่อเมื่อในลูปนั้นจบการทำงานไปแล้ว อ่ะ มาดูเขียนยังไง ปุ่มแรกเลยนะคะของ for ก็ไปเลือก event เนาะ คลิกนะคะ button หนึ่ง underscore click ลูปแรกครูเขียนกำกับไว้ว่าคือ loop for อ่ะ loop for นะคะ เรารู้แล้วว่าเรามี loop for loop for ก็ต้องมีตัวแปรถูกไหม int i ไว้นับรอบ ยังไม่ต้องประกาศค่าเริ่มต้น เพราะว่าต้องไปประกาศข้างใน loop ตัวที่สองมีอะไรอีก จะหาผลรวม เราจะหาผลรวมนะคะ ก็ต้องมีตัวแปร sum ตัวที่เราสุ่มออกมาเป็นแค่จำนวนเต็ม ไม่มีทศนิยม ดังนั้น ตัวแปร sum ของเราก็ sum ได้เลยนะคะ ต่อจาก int i ได้เลย เว้นด้วยลูกน้ำ คั่นด้วยลูกน้ำนะคะ แต่ละชื่อ มีอะไรอีก สุ่มตัวเลข การสุ่มตัวเลขเคยทำให้ดูไปแล้วนะคะ การสุ่มตัวเลขต้องมีตัวแปรหนึ่งตัวที่เป็น integer เหมือนกัน เพราะการสุ่มเราสุ่มได้แค่จำนวนเต็ม เนาะ ดังนั้นตัวที่มันรอรับค่าสุ่มเนี่ย ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มเช่นกัน เราก็มาเป็น num สามตัว ครบแล้ว เพราะโปรแกรมเราทำแค่นี้ สุ่ม อะไรอะหาผลรวม ถูกไหม แล้วก็วน วนลูปในแต่ละรอบ ดังนั้นก็ สาม ตัวที่เป็น integer ครบนะคะ มีอะไรอีก มี list text box list text box เมื่อกี้เจอไปแล้วที่ครูทำตัวอย่างโปรแกรมแรกไปนะคะ ก็คือถ้าเป็นกรณีที่เป็น text box เราใช้ add item ไม่ได้ ดังนั้นเราให้ใช้ตัวแปรมาเก็บค่าในแต่ละรอบเพื่อที่จะเอาไปแสดงผล เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวแปรมารอเก็บ สิ่งที่ได้ก็คือตัวสุดท้ายของวนลูปมันจะออกมาออกมาแค่ตัวเดียว ดังนั้นเราต้องมีตัวแปรมารอรับนะคะ ก็ต้องเป็นตัวแปร string ถูกไหมเพราะ list text box ก็คือ string นะคะ อ่า เป็นชื่อว่า rt แล้วกัน เพราะเราใช้ list text box นะคะ ทีนี้ rt ตัวนี้ต้องประกาศค่าเริ่มต้นด้วย เพราะเราจะไปวนรับค่า เราจะไปวนรับค่าในแต่ละรอบนะคะ อ่ะ ต่อมาประกาศตัวแปรอะไรอีก เฮ้ย จะสุ่มนี่นะก็ต้องมีตัวแปร random ชื่อตัวแปร ran เท่ากับ new เป็นวรรค random ปิดด้วย semicolon นี่คือการประกาศค่าตัวแปรนะคะ random นั่นเอง เคยทำไปแล้วเนาะนี้นะ เพียงแค่ว่าคุณจะจับมาผสมให้เห็นว่า เฮ้ย random มันไม่ได้จำเป็นต้องอยู่กับ switch นะคะ มาใช้กับตัวอื่นก็ได้นะ อ่ะ นี่เราได้แล้วสามตัวแปรครบหมดแล้วสามบรรทัดของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเราบอกแล้วว่าเขาต้องการจะสุ่มตัวเลขออกมาใช่ไหมห้าตัว ดังนั้นมันต้องอยู่ในรอบนะคะ loop for เราจะใช้วงเล็บเปิดปิดนะคะ ข้างใน loop มีสาม step คือการค่าการประกาศค่าเริ่มต้น เราบอกแล้วว่าเราอยากได้ห้ารอบห้าตัวห้าชุด ดังนั้นเริ่มที่หนึ่งง่ายที่สุด เพราะ i มีแค่หน้าที่รับหน้าที่ของการวนรอบเท่านั้น อยากได้ห้ารอบก็ใส่แค่ห้านะคะ เอามาเทียบ i น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าไปเลย ไม่ต้องให้มันวุ่นวาย ไม่ต้องให้ไปสับสนตัวเองต้องมานั่งแปลอีกว่า เอ๊ะ i น้อยกว่าหก มันก็สุดที่ห้านะ อะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ อะไรที่มันทำแล้วความหมายมันลงไปเลย ชัดเจนใช้อันนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลดีกับเราตรงที่ว่าถ้าเรากลับมาอ่าน เราก็จะเข้าใจเลยเนาะ i บวกบวก จบแล้วสาม step ของ loop for อ่ะ มีอะไรอีก เข้าไปทำงานข้างใน มาดู step ของการทำงาน เขาบอกว่าเขาสุ่มตัวเลข ดังนั้นเราต้องสุ่มตัวเลขให้ได้ก่อนหนึ่งตัวนะคะ สุ่มตัวเลขอะไร วิธีการสุ่มตัวเลขต้องมีตัวแปรหนึ่งตัว ซึ่งเราบอกแล้วว่า num เราจะมาเก็บครูใช้ตัวแปรเดิมเลยนะที่เคยใช้นะคะ กับไอตัว ran เราเนี่ย num เท่ากับ ran ถูกไหมตัวแปรสุ่ม dot next คำสั่งของการสุ่มวงเล็บเปิดปิด semicolon เราต้องการจะสุ่มตัวเลขอะไรบ้าง สุ่มตัวเลขศูนย์แล้วกันถึง เก้าสิบเก้า เราบอกว่าจะสุ่มตัวเลขศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า ดังนั้นข้างใน next ตัวนี้จะใส่ยังไงนะคะ เราจะใช้วิธีน้อยกว่าถึงมากนะ ตัวแรกเป็นตัวที่น้อยที่สุดก็คือศูนย์คั่นด้วยลูกน้ำ ตัวมากที่สุดคือเก้าสิบเก้า แต่เวลาเราใส่เราต้องใส่หนึ่งร้อยนะคะ n ลบหนึ่งนั่นเอง ไอตัวหลังเอาเป็นลบหนึ่งนะคะอ่ะสุ่มออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บไว้ในตัวในตัวแปร num ฉันเก็บไว้ในตัวแปร num เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราบอกทำอะไรอีก อ๋อ ฉันจะเก็บค่าผลรวม ที่ num มันสุ่มออกมาได้ในแต่ละรอบเนี่ย ดังนั้นผลรวมเราอยู่ในตัวแปรชื่อว่า sum เราวางไว้แล้วว่า sum จะมาเก็บผลรวมนะ ทีนี้ sum เท่ากับอะไร แน่นอนเราต้องเอาค่า num มาบวกถูกไหมทีนี้ num อ่ะมันจะสุ่มออกมาห้ารอบ เราอยากจะได้ห้าตัวนั้นมาบวกต่อกัน เราต้องใช้วิธีการเก็บค่า sum sum เท่ากับ sum บวก ค่า num ที่สุ่มออกมา แบบนี้พอหนึ่งรอบเข้าไปปุ๊บ รอบที่สองมา sum มันมีค่าเก่าอยู่ มันก็จะเก็บมาไว้ใน sum ตัวที่อยู่ข้างในก็คือตัวที่ต้องติดกับเครื่องหมายบวก และจับเอาค่า num ใหม่เข้ามานะคะพอมันจับมาติดมามาบวกกันก็คือตัวเลขบวกกับตัวเลขก็คือตัวเลขใหม่เก็บไว้ใน sum ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะก็จะวนอยู่แบบนี้ แต่หนูเห็นไหมว่า sum เป็นตัวแดง เนื่องจากว่าอะไร การที่เราจะมาบวกเพิ่มแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือเป็นตัวเลขก็ตามนะคะ มันจะต้องมีการประกาศค่าเริ่มต้นอ่ะครูทำต่อเลยนะครูยังไม่ได้เฉลยนะว่าค่าเริ่มต้นต้องไปทำที่ไหนนะคะ ต่อมาเราอยากจะให้มันเก็บว่ามันสุ่มอะไรออกมาบ้าง เราอยากจะเห็น ตอนนี้เรามองไม่เห็นนะคะ num มันก็ทำหน้าที่ของมันไป ก็คือฉันจะสุ่มอะไรฉันก็เก็บไว้ใน num num โยนไปไหนอีก เอาไปบวก sum นี่เราอยากจะเก็บค่า num ตัวนี้เอาไว้ในแต่ละรอบจะทำยังไง ก็ตัวแปรที่ชื่อว่า rt ที่เราจะเก็บเป็นข้อความเป็น string rt เท่ากับ rt บวก พอ rt เท่ากับ rt rt เป็น string การบวกแบบนี้ไม่ใช่ได้ค่าใหม่ แต่ถามว่าในในความรู้สึกของ string ของมันเนี่ยที่มันได้ออกมา มันก็คือค่าใหม่นั่นแหละ ก็คือข้อความชุดใหม่ แต่ในความรู้สึกเรามันไม่ใช่ ถูกไหมนะคะ มันเป็นแค่การเอาข้อความมาต่อกัน ถ้า string เจอเครื่องหมายบวก คือการเอาข้อความมาชนกัน ข้อความเก่ามีอะไรไม่รู้ แต่ฉันได้ข้อความใหม่ ฉันก็มาต่อท้าย ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ นะคะอ่ะทีนี้ rt เท่ากับ rt บวก บวกอะไรเราอยากจะโชว์ num นี่ เราก็เอา num มาอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะ dot to string จะใส่ก็ต่อเมื่อถ้าเราอยากกำหนดรูปแบบข้างหลัง ถูกไหมไอ้ sharp ของเราที่เคยให้ใส่ แต่ถ้าไม่มีการกำหนดรูปแบบหนูไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่า rt มันเป็น string ดังนั้นตัวเลขที่มาต่อท้ายมันรู้อยู่แล้วว่าฉันบวกกับมันไม่ได้ ดังนั้นมันก็แค่จับเอาตัวเลขตัวนี้มาต่อได้เลย แล้วก็ไปส่งไปให้ string ทำงานนะคะ ทีนี้ เราบวกอะไรต่อ backslash n ถ้าไม่มี backslash n แน่นอนว่าตัวเลขที่ได้มาห้าชุดอะก็จะติดยาวไปเลย ถ้าเรามี backslash n ก็จะขึ้นบรรทัดให้เราใหม่แบบนี้ เห็นไหม อาร์ ที ครูไม่แดง sum มันแดง เนื่องจากว่า อาร์ ที มีการประกาศค่าเริ่มต้น ให้มาแล้ว sum ตัวนี้ ไม่มีการประกาศค่าเริ่มต้น ดังนั้นฉันไม่รู้ว่ารอบแรกที่เธอเข้ามา ฉันจะเอาตัวเองเนี่ย เอา sum เนี่ย ตัวฉันเนี่ย จะไปบวกกับ num ได้ยังไง เพราะฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมีค่าเป็นอะไร ตรงนี้ sum ยังไม่มีค่าอะไรเลย การที่ไม่มีค่าอะไรเลยคือไม่มีจริงๆ ไม่ใช่ศูนย์นะ คือไม่มีอะไรเลย จับอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นเราต้องไปบวกเพิ่ม เอ้ย ต้องไปกำหนดค่าเริ่มต้นให้มันด้วยว่าเป็นศูนย์ เพราะว่าเราเอาศูนย์มาบวกกับ num ถูกไหม ศูนย์บวก num ก็ได้ค่า num ล่าสุด นะคะ สองบรรทัดนี้ จะเอาอันไหนขึ้นก่อน ก็ได้ สองบรรทัดนี้นะที่ครูคุมไว้นะ จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ ไม่ผิด เพราะมันทำต่างคนต่างทำไม่ได้บอกว่าไอ้ตัวล่างเนี่ยมันต้องเอา sum มายุ่งนะ มันก็ไม่ได้ยุ่ง ไอ้ตัวล่างก็ไม่มี sum มายุ่ง ไอ้ตัวบนก็ไม่มี อาร์ ที มายุ่ง ดังนั้นจะเอาบรรทัดตรงไหนขึ้นก่อนก็ได้ ยกเว้นค่า num ตัวนี้ ต้องอยู่ข้างบน เพราะอะไร เพราะเราต้องเอาค่า num ตัวนี้มายุ่งกับทุกตัวเลย เราก็เลยต้องจับมันไว้ข้างบนก่อน เหตุการณ์มันต้องเกิดก่อน มันถึงจะเอามายุ่งกับตัวอื่นได้ นะคะ อ่ะ ทีนี้มันก็วนไปแล้วห้ารอบ ปุ๊บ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  พอเป็นเท็จครบห้าเมื่อไหร่ i เป็นหก เอาไปเช็คซิ เออ เป็นเท็จแล้วนะ น้อยกว่าห้าจริงเปล่า ไม่จริงแล้ว ออกมาข้างนอก ข้างนอกต้องทำอะไรบ้าง ก็คือการโชว์ค่าแล้วลูก เพราะในนี้เรายังไม่ได้โชว์ นี่คือแค่สมองมันคิดเฉยๆ แต่เราจะสั่งให้มันโชว์ทำยังไง ก็เรามี list text box ใช่ไหม ตัวแรกก็ list text box ที่หนึ่ง dot text เท่ากับ ตัวนี้เราจะมาโชว์ว่าแต่ละขั้นน่ะมันได้อะไรมาบ้าง ก็คือตัวแปร อาร์ ที นั่นเอง ปิดด้วย semicolon ต่อมาเอาค่า sum มาโชว์ ค่า sum โชว์ที่ไหน โชว์ที่ label ข้างล่าง label ข้างล่างคือ label หนึ่ง ก็โชว์ค่า label หนึ่ง dot text ตรงนี้ครูได้ทำตัวที่ครูเขียนอธิบายไปแล้วเนาะ เป็นรูปภาพขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ สามารถไปเปิดดูได้เลยนะ เราเอาค่า sum มาโชว์ ทีนี้ sum ตัวนี้ปิด semicolon เลย ไม่ได้ ไม่เหมือนกับการเอามาต่อแล้วเห็นไหม ไม่เหมือนกับตัวนี้ ที่ไม่ต้องใส่ to string ก็ได้ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มี string ข้างหน้า มันก็เลยบอกว่า เอ้ย ฉันเป็นใคร ฉันจะทำอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นจะเพิ่ม toString ให้มันด้วย นะ ถ้าเป็นตัวเดียวต้องเพิ่ม toString แต่ถ้ามีการต่อเป็นการบวกอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องใส่ toString ก็ได้ นะคะ อ่ะ มันดูซิ อ่า ตรงนี้เป็น list text box นะคะ สุ่มออกมาจะต้องได้ห้าตัว ไม่เกินหนึ่ง ไม่เกินเก้าเก้า สูงสุดคือเก้าเก้า ศูนย์ถึงเก้าเก้า จะไม่มีสามตัวโผล่มานะ นะคะ ทีนี้พอเรากดไปปุ๊บ มันก็โชว์ข้างล่าง โชว์ข้างบน โชว์ข้างล่างข้างบน ก็ตามนี่เลย button หนึ่งคลิก สั่งให้ทำอะไรมันก็ทำ พอคลิกใหม่มันก็วนใหม่ ไปเรื่อยๆ โอเคนะ นี่คือตัวแรก ต่อมามาดู while สิ แน่นอน while อ่ะทำงานเหมือนกับ for เลย นะคะ ต่างกันนิดเดียวครูขอ copy ไปเรียกปุ่มมาก่อน สามตัวบน ทำไมใช้ตัวแปรซ้ำกันได้ เนื่องจากว่าอยู่ในคนละ private กัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ก็เลยใช้ i ใช้ sum ใช้ num เหมือนเดิม นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันจะใช้ loop while อืม นะคะ ใช้ loop while นะ ทีนี้ loop while เรามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือการประกาศค่าเริ่มต้นให้ i ต้องประกาศที่ตรงนี้เลย เราบอกเราอยากได้ห้ารอบ i มีหน้าที่แค่นับรอบเท่านั้น i ก็เลยเริ่มที่หนึ่ง แต่หนูจะเล่นให้มันพิสดารหน่อย i เริ่มที่ห้าแล้วไปนับที่สิบก็ได้แล้วแต่ นะคะ แต่เราไม่ต้องพิสดารเนาะ ไม่ต้องหลอกตัวเอง ให้มันงงอะไรไปอีก ถ้ากลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เปิด while ได้เลย การทำงาน while กับ for เหมือนกัน เพียงแค่การเขียนไม่เหมือนกัน ดังนั้น step แรกคือ int i เท่ากับหนึ่ง ต้องประกาศเลย แต่ for ประกาศข้างใน ดังนั้นข้างบนก็เลยไม่ประกาศเว้นเอาไว้นะคะ while เจอ while เมื่อไหร่เหมือนเจอ if ลูก มีเงื่อนไขและอยากได้ห้ารอบ ก็เอา i มาเช็คค่า ปึ๊บปึ๊บปีกามา นะคะ พอปีกามาแล้วทำไงต่อ ก็เอา step สาม step ของเราก็คือสุ่ม สุ่มบวกและเก็บค่า อ่ะ ตัวนี้ครูจะสลับกันละ เพื่อให้เห็นว่า เอ้ย ไอ้สองคำสองคำสั่งนี้มันสลับกันได้นะ ปึ๊บ นะคะ มันสลับกันได้ แบบนี้ เสร็จแล้วมันทำอะไรต่อ อ้าว ก็แสดงผลสิคะ ปึ๊บ แสดงผลที่หนึ่งเหรอ ไม่ใช่ ต้องสองละ ทุกอย่างจะเป็นตามลำดับมาเนาะสอง ไม่ error ดูนะ ดูดีๆนะ ครูจะสตาร์ทแล้วนะคะ for ยังคงทำได้ทำงานได้เป็นปกติ มาดู while บ้าง ปุ่มที่สอง ทำอะไรไม่ได้เลย ค้างไปหมดเลย เพราะอะไร ค้างไปเลยครับ จับไม่ได้เลย อ่า step หลักๆของ loop มีสามอันคือประกาศค่าเริ่มต้นเทียบค่าและบวกเพิ่ม นะคะ loop while มันเก็บมันจบมันหมดแล้วอยู่ใน loop เอ้ยโทษ loop for มันเก็บหมดแล้วว่าอยู่ใน loop มัน ทีนี้ while มันแยกกัน พอมันแยกกันปุ๊บ สิ่งที่เราจะลืมก็คือ i บวกบวกหายไปไหน i บวกบวกปิดด้วย semicolon หนึ่ง สอง สาม สามขั้นตอนหลักของ loop ต้องมีทุกอัน ใช่ไหมคะ ก็จะได้มาห้ารอบแล้ว เนาะ แล้วก็ได้ผลรวมออกมาด้วย เวลาทำงานแบบนี้อย่าลืมเช็คผลรวมนะลูก นะคะ อย่าลืมเช็คนะว่ามันออกมาตรงหรือเปล่านะคะ ตัวสุดท้ายยังไม่ทำ ต่อมา มาตัวสุดท้าย do while สามบรรทัดบนเหมือนเดิมค่ะ อืม เป็น do while ทำก่อนแล้วค่อยเทียบ สามบรรทัดบนจะเหมือนกับ loop while เลย เพราะอะไร เพราะการประกาศค่าเริ่มต้นมันต้องเริ่มที่ข้างบน ไม่มีอยู่ใน loop แต่สิ่งที่เขาไม่สนใจก็คือค่าเริ่มต้นเธอจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เธอ แต่ต้องมี ดู เปิดดูมาทำ ทำอะไรบ้างนะคะ ก็สาม step ปึ๊บ อันนี้คือหลักโปรแกรม อันนี้คือคำสั่งหลัก คำสั่งแบบเขาเรียกอะไรคำสั่งหลักที่จะให้โปรแกรมมันทำงานตามนั้นนำนี้นะคะ อ่ะ พอดูทำฉันทำแล้วสามอันสาม step เราทำเสร็จแล้ว สิ่งที่เจอขั้นต่อไปคือ i บวกบวก ปิดด้วย semicolon ยังแดงอยู่เลย ทำไมแดงอ่ะ ก็ y ยังไม่ได้เทียบค่า นะ ประกาศค่าเริ่มต้น บวกเพิ่ม เทียบค่า ยังไงก็วนอยู่ตรงนี้ แต่ว่า step ของ do while มันสลับกันนะคะ พอมี while เมื่อไหร่ปุ๊บ เทียบค่าเมื่อนั้นก็คือเอาห้ารอบใช่ไหม ก็เหมือนเดิม ไม่ต้องคิดเยอะนะคะห้ารอบ เพราะยังไง i เป็นหนึ่งลูก i มันเป็นหนึ่ง แต่ดูมันไม่สนใจ แต่ยังไงมันก็ทำรอบแรก ถูกไหม ดังนั้นอีหนึ่งตัวเนี้ยมันก็คือเออฉันไม่สนใจฉันก็แล้วแต่เธอแต่ฉันก็มีค่าเป็นหนึ่งเราตีได้ง่ายๆแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นห้าเป็นหกอะไรก็ไปวัดกันเอาเองนะคะเออก็เป็นหนึ่งไงฉันก็ทำแต่ฉันแค่ไม่ได้สนใจเธอแค่นั้นเองนะคะ i มาบวกเพิ่มก็เป็นสองดังนั้นตัวเปรียบเทียบครั้งแรกเลยก็ต้องเป็นเลขสองมากน้อยกว่าห้าหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่ามันทำไปแล้วหนึ่งรอบที่ครูบอกว่าระวังโดนหลอกเวลาโจทย์เจอโจทย์คำถามเข้าไปปุ๊บแล้วโดนหลอกนะคะอย่าลืมยังแดงอยู่เลยปิด semicolon เนื่องจาก while ตัวเนี้ยมันเป็นชุดคำสั่งของ do while แล้วมันอยู่ข้างนอกปีกกาก็เลยต้องใส่ semicolon ปิดท้ายให้มันด้วยนะคะมันต่างกับตัวอื่นเนาะตัวอื่น while ฉันปีกกาฉันก็ไม่ต้องไปใส่อะไรข้างบน while ก็ไม่ต้องไปใส่เพราะว่าฉันมีปีกกาคุมข้างล่างแล้ว for ก็เหมือนกันเห็นไหมไม่ครูไม่ปิดปีกเออครูไม่มีปิด semicolon นะคะไม่มีเนาะเพราะมันมีปีกกาคุมไปแล้วว่าฉันคือชุดคำสั่งตรงนี้แต่พอดีว่า do while มันมี do นะ do ไม่ต้องปิด semicolon แต่ while มันดันออกไปอยู่ข้างนอกก็เลยต้องปิดมันนั่นเองนะคะต่อมาเอามาแสดงผลอ่ะเดี๋ยวรันให้ดูก่อนถ้าไม่แสดงผลจะเป็นไรอ่ะก็ไม่ออกแต่ไม่ error นะจ๊ะก็ไม่ออกเฉยๆเพราะฉันยังไม่มีตัวไหนสั่งให้ฉันแสดงผลเลยก็ต้องปาแสดงผลด้วยหลังจากที่มันเป็นเท็จแล้วค่อยมาแสดงก็เป็นตัวที่สามตัวที่สามปึ๊บนะก็จะได้แล้วนะคะของใครของมันเพราะว่ามันแยกกันทำงานอยู่ถ้าเราทำแบบนี้มีสามปุ่มก็ต้องเป็นสาม flowchart นะไม่ใช่ flowchart เดียวนะสาม flowchart นะคะเพราะทำมันทำงานคนละอีเวนต์นั่นเองอ่ะทีนี้ครูกลัวว่าเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปเก่าดูเนาะนะคะทำให้ดูว่าถ้าเราไม่ใช้ อาร์ ที มา อาร์ ที ไม่ต้องบวก อาร์ ที จะได้อะไรครูใช้ loop do while กัน loop loop ไหนก็เป็นนะคะเหมือนกันหมดแบบนี้ไม่ error ปึ้งนะคะจะเหลือตัวเลขตัวเดียวแต่ sum ยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่นะเพราะว่า sum ครูก็ยังเป็นคนเป็น sum บวก sum sum เท่ากับ sum บวก num อยู่มันก็ยังทำงานปกติแต่ตัวนี้นะคะไอค่าตัวแรกเนี่ย อาร์ ที เนี่ยก็จะโชว์มาแค่ค่าเดียวเพราะว่าฉันเก็บได้แค่ค่าเดียวคือค่าล่าสุดที่เธอที่ที่เป็นตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ห้าที่มันออกมาอ๋อนี่คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการซ้ำนะคะปึ๊บอ่ะบางคนถามอีกอ้าวหนูแสดงผลเลยไม่ได้เหรอคะ นี่นะ ลองแสดงผลเลยนะ ก็เอา อาร์ ที มา เอ้ย เอา list text box มาแสดงเลยครูบล็อกข้างล่างไว้ สิ่งที่ได้ จึ้ง ก็ตัวสุดท้ายอีกเช่นกัน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า อาร์ ที ตัวนี้มันรับไอตัวแท็กไอตัวฟันหนูมาใช่ไหม ฟันหนูมาบวกกับค่า num num เป็นอะไรไม่รู้ อ่ะ รอบต่อมามันก็เก็บมา แต่ อาร์ ที ตัวนี้ลูก มันไม่ได้มีการเก็บค่าเก่า เพราะว่าด้านซ้ายเราบอกว่าโชว์เลย มันก็โชว์ออกมาเลย มันได้อะไรมันก็โชว์นั้นออกมา นะคะ ดังนั้นไม่ว่ามันจะวนครบห้ารอบ มันก็โชว์ตัวสุดท้าย ที่เราจะเห็น เพราะโปรแกรมไม่ได้หยุด โปรแกรมจะต้องทำงานให้ครบห้ารอบมันถึงจะหยุด แล้วพอมันหยุดปุ๊บ มันก็โชว์ตัวเลขตัวสุดท้ายนั่นเองมาโชว์เลย มันไม่ได้มีการเก็บค่าซ้ำ ก็เลยต่อค่าไม่ได้ นะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะไอตัวเวลาที่แบบว่าจะเก็บค่าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไอวนลูปก็จะเจอเยอะนะ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ ที แล้วก็ค่อยมาแสดงตอนท้ายเอาโอเคนะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ตึ้งห้าตัวห้ารอบตึ้งตึ้งโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะ โดยการใช้เอาคำสั่งอื่นๆมามิกกันให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูว่า เอ้ย มันก็ทำงานได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ